อาจได้เห็น หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ใน หนึ่ง ปี CoinShares เผยราคา Bitcoin อาจพุ่งถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ภายใน หนึ่ง ปีครับ บริษัท CoinShares ครับเป็นบริษัทสินทรัพย์จัดการสินทรัพย์คริปโตชื่อดังครับได้ออกมาแสดงความ เห็นนะครับว่าการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะช่วยกระตุ้นราคา Bitcoin ได้อย่างไรครับ งานวิจัยล่าสุดจาก CoinShares ครับได้คาดการณ์การไหลเข้าของเงินทุนสู่กองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ในอเมริกาว่าจะส่งผลต่อราคา Bitcoin นะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะพุ่งสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ในช่วง สิบสอง เดือนแรกครับหลังจาก Bitcoin อี ที เอฟ ได้รับการอนุมัติ โดยการคำนวณนี้เนี่ยอิงตาม Fund Flows Model ครับที่เผยแพร่โดยนายเจมส์ บัตเตอร์ฟิลด์หัวหน้าฝ่ายวิจัยของ CoinShares นะครับ โมเดลนี้ครับตั้งอยู่บนสมมติฐานว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้อนุรักษ์นิยม โดยตามรายงานของ Galaxy ระบุว่ากองทุน Bitcoin อี ที เอฟ อาจเป็นตลาดที่มีมูลค่าสูงถึง สิบสี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็หากผู้ถือกองทุนเหล่านี้ลงทุนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้วยเงินทุนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับจะมีเงินทุนไหลเข้ามามากกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ หมื่นล้านดอลลาร์ครับ หากทุกอย่างเป็นไปตามนี้นะครับหมายความว่าราคาของ Bitcoin จะเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นภายในช่วง สิบสอง เดือนแรกครับหลังจาก สำนักงาน เอส อี ซี ครับไฟเขียว Bitcoin อี ที เอฟ นะครับหากเงินทุนไหลเข้ามา หนึ่งจุดสี่สี่ หมื่นล้านดอลลาร์นะโมเดลระบุว่าราคา Bitcoin จะพุ่งไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ครับจากนั้นการไหลเข้าของเงินทุนอีก สามจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์เนี่ยอาจทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งสู่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในขณะเดียวกันก็ ในรายงานเองก็เสริมนะครับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากครับที่จะตรวจสอบให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรมาขวางหลังจากเปิด Spot อี ที เอฟ ครับ CoinShares เป็นหนึ่งในบริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่ที่ดูแลสินทรัพย์กว่า สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่ของอเมริกาต่างก็ยื่นขออนุมัติกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ครับกับทางสำนักงาน เอส อี ซี นักวิเคราะห์หลายคนก็มั่นใจว่า เอส อี ซี เนี่ยจะอนุมัติคำขอเหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งรายการนะครับในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยเมื่อ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทาง CoinShares ก็ได้จับมือกับบริษัท Valkyrie ครับในการดูแลกองทุน อี ที เอฟ ครับในอเมริกานั่นเองนะครับผมเรื่องนี้ยังคงต้องรอคำตอบครับเพราะว่าแม้จะเลยช่วง deadline ในการอนุมัติ อี ที เอฟ มาแล้วแต่ก็ยังเงียบอยู่นะครับในเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่า เอส อี ซี จะตัดสินใจยังไงเหมือนกันนะครับ ต้องรอดูทิศทางของตลาดรอดูทิศทางการตัดสินใจของทาง เอส อี ซี ด้วยนะครับผมเชื่อว่า ข่าวทุกอย่างรวมถึงคำตอบที่จะออกมาหลังจากนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจในเรื่องของเอ่อเงินดิจิทัลได้มากพอสมควรเลยนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่า โลกทิศทางหลังจากนี้นะฮะหลังจากที่เริ่มมีสงครามมีอะไรต่างๆเข้ามาเริ่มมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆเข้ามาเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลกเนี่ยไม่รู้เขาต้องการจะกำหนดทิศทางโลกไปทางไหนนะครับเงินดิจิทัลอาจจะยังเป็นหนึ่งทางเลือกของเขาก็ได้เราก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันแล้วการวิเคราะห์ว่าสิบสองเดือนจากนี้มันจะขึ้นไปถึงแสนกว่าเนี่ย มันก็เป็นแค่การวิเคราะห์นะครับอาจจะเป็นจริงก็ได้หรือไม่เป็นเลยก็ได้ดังนั้นเราต้องใช้สติในการลงทุนแล้วก็ระมัดระวังตัวให้มากกันละกันยังไงก็ Money Management ด้วยด้วยนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งวางใจจนเกินไปข่าวดีมันก็ดีแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมากเกินไปเราอาจจะกลายเป็นเหยื่อก็ได้นะครับยังไงก็ใช้สติวิเคราะห์กันด้วยนะครับผมก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันที่สุดเรื่องของ Bitcoin นะฮะทางช่องนี้ฮะไทยทาวทุกวัน แปดโมงเช้านะครับทำคอนเทนต์ดีต่างๆเพื่อคนไทยทุกคนทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับและอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ข่าวสารต่างๆเรื่องของเทคโนโลยีไปด้วยกันนะครับผม ยังไงก็ support ตรงนี้ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เติมเงินมาได้เลยที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้ที่ให้ไว้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณที่อยากจะเอ่อเป็น member ของช่องนี้นะฮะเปย์แบบรายเดือนก็กดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับเลือกเลยครับว่าอยากจะจ่ายแบบไหนเปย์แบบไหน ตามความใจดีของคุณเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ